ปี 2026 Toyota Corolla Cross แสดงถึงการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความอเนกประสงค์ของรถ crossover ขนาดกระทัดรัดและการออกแบบที่หรูหราซึ่งดึงดูดสายตา ภายนอกมาพร้อมกับเส้นสายตัวถังที่พลิ้วไหว หน้ารถดีไซน์โฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าเหลี่ยมคม ฝากระโปรงโค้งเว้า และกระจังหน้าทันสมัยที่รับกับแนวเส้นด้านข้างตัวรถที่ค่อยๆ ลากไปสู่หลังคาแบบ slope ลงและท้ายรถที่ปรับแต่งอย่างประณีต รายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบมาอย่างสมดุล ทั้งการติดตั้งราวหลังคาการเว้าซุ้มล้อที่ดูสปอร์ตและล้ออัลลอยหลายดีไซน์สีตัวถังมีทั้งโทนเรียบหรูแบบคลาสสิกและสีสันสดใสเพื่อเสริมภาพลักษณ์ทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับการจัดวางอย่างลงตัว ใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการจัดเรียงที่คำนึงถึงสรีรศาสตร์ เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้ 5 คนมอบความสบายพร้อมเบาะหน้ามีระบบทำความร้อนและเบาะหนังพรีเมียมในรุ่นสูง เพิ่มความหรูหราพื้นที่วางขาและศีรษะด้านหลังถือว่าแข่งขันได้ในกลุ่มเดียวกัน เบาะหลังพับแยกได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ พื้นที่เก็บของกว้างพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปสุดสัปดาห์ พร้อมช่องเก็บของเล็กๆ เพิ่มความสะดวก ใต้ฝากระโปรง Corolla Cross ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแบบ NA ทำงานร่วมกับเกียร์ CVT ที่นุ่มนวลและมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นออปชั่น กำลังเครื่องยนต์ให้สมดุลระหว่างความประหยัดและสมรรถนะ ตอบสนองการเร่งได้อย่างมั่นใจในการใช้งานทั่วไป ความประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นโดยประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นก่อนหน้า ด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์และเกียร์ใหม่ คันเร่งตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ระบบขับสี่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในสภาพถนนหลากหลาย สมรรถนะการขับขี่สะท้อนถึงการใส่ใจในความนุ่มนวล การควบคุมและความสมบูรณ์แบบระบบกันสะเทือนซับแรงสะเทือนได้ดี และควบคุมการโค้งอย่างมั่นใจ พวงมาลัยแม่นยำให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับถนนช่วงล่างนุ่มในเมืองและมั่นคงบนทางไกล เบรกทำงานนุ่มนวลและคาดเดาได้ง่าย สร้างความมั่นใจให้ผู้ขับ เทคโนโลยีมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสตอบสนองไวกราฟิกคมชัดเมนูใช้ง่ายรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและแท่นชาร์จไร้สายในรุ่นสูง ระบบเสียงมีให้เลือกตั้งแต่สเตอริโอมาตรฐานจนถึงชุดลำโพงอัปเกรดสำหรับคอเพลง ระบบความปลอดภัยใช้เทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่ครบครันมาตรฐานมาพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติเตือนการชน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย Cruise Control แบบแปรผัน และระบบช่วยอ่านป้ายจราจรออปชั่นเสริมเช่นระบบเตือนจุดอับสายตาเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและเซ็นเซอร์จอดรถช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ คะแนนความปลอดภัยจากองค์กรต่างๆ ยังคงเป็นที่น่าพอใจ ภายในยังเน้นความสะดวกสบาย เช่นแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา กุญแจรีโมทพร้อมปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ มีไฟตกแต่งบรรยากาศตอนกลางคืนช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง หลังคากระจกพาโนรามาแบบออปชั่นเพิ่มความโปร่งโล่ง เจ้าของรถชื่นชอบความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง อ้างอิงจากชื่อเสียงของโตโยต้าที่ไว้ใจได้การรับประกันครอบคลุมและช่วยเพิ่มความมั่นใจ มูลค่าขายต่อยังคงดีจากความนิยมในตลาดมือสอง รีวิวส่วนใหญ่ชี้ว่า Corolla Cross เป็น crossover ที่ครบเครื่องผสมผสานความอเนกประสงค์ความประหยัดความสบายและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กหรือผู้ที่ต้องการรถขับง่าย มองเห็นถนนชัดและใช้งานได้หลากหลายแม้ไม่เน้นสมรรถนะสูงหรือการออกแบบวัยรุ่นจัด แต่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างรอบด้าน ไลน์อัพมีหลายเกรดเริ่มจากรุ่นพื้นฐานที่ติดตั้งฟีเจอร์ครบในราคาคุ้มค่า รุ่นกลางเพิ่มวัสดุภายในและเทคโนโลยี รวมถึงระบบความปลอดภัยเพิ่มเติม ส่วนรุ่นท็อปจัดเต็มด้วยล้ออัลลอยใหญ่ ไฟหน้าอัตโนมัติปรับตามโค้งวัสดุภายในพิเศษและออปชั่นเสริมทั้งความสบายและสมรรถนะ ลูกค้าสามารถปรับแต่งด้วยอุปกรณ์เสริม เช่นแร็คหลังคาชุดเก็บสัมภาระในห้องเก็บของและพรมกันน้ำล้อและชิ้นส่วนตกแต่งภายนอกมีให้เลือกหลายแบบ แพ็กเกจโรงงานช่วยให้เลือกอัปเกรดได้ง่าย และยังอยู่ในการรับประกัน ความประหยัดน้ำมันโดดเด่นแข่งขันได้ในกลุ่มเดียวกันประหยัดทั้งในเมืองและนอกเมือง เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่อยากแวะปั๊มบ่อยหรือควบคุมค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ผสานกับเบาะนั่งสบายและการบรรทุกที่ง่าย Corolla Cross จึงเป็นรถที่คุ้มค่าและประหยัด สมรรถนะออฟโรดยังพอมีด้วยระบบขับ 4 ระบบควบคุมการยึดเกาะและความสูงใต้ท้องที่มากกว่า crossover เล็กทั่วไป สามารถลุยเส้นทางกรวดหรือทางธรรมชาติเล็กน้อยได้ แต่ไม่ใช่รถออฟโรดแท้ การรับประกันและการบำรุงรักษามาตรฐานแตกต่างกันในแต่ละประเทศ แต่โดยรวมครอบคลุมทั้งตัวรถและระบบส่งกำลัง รวมถึงการบำรุงรักษาฟรีช่วงแรก ทำให้เพิ่มความคุ้มค่า นักวิจารณ์บางรายระบุว่าแม้เครื่องยนต์มีความทนทานและประหยัด แต่ยังไม่แรงเท่ารุ่นที่ใช้เทอร์โบ เสียงลมและเสียงถนนอาจเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารเมื่อใช้ความเร็วสูง โดยเฉพาะกับยางบางรุ่นการเก็บเสียงยังไม่เนียนเท่ารถหรู และความสามารถลุยเส้นทางสมบุกสมบันยังมีจำกัด แต่โดยรวมถือว่ารับได้สำหรับการใช้งานทั่วไป สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด crossover ขนาดกระทัดรัด ด้วยความลงตัวทั้งด้านความอเนกประสงค์ ความสบายเทคโนโลยี ความปลอดภัยพร้อมดีไซน์โดดเด่นและชื่อเสียงโตโยต้าที่ไว้วางใจได้เหมาะกับผู้ใช้หลากหลาย ตั้งแต่นักเดินทาง คนทำงานครอบครัวเล็กไปจนถึงผู้ที่มองหารถใช้งานทุกวัน คุ้มค่าดูแลง่าย และราคาขายต่อดี หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม JDMAUTOS เพื่ออัปเดตรีวิวรถสเปคและฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอคุณจะไม่พลาดวิดีโอเจาะลึกและคำแนะนำการเลือกซื้อรุ่นล่าสุดจากช่องของเรา